อุ้ย <laughs> เกือบ เหี้ยบ่หัก หักแล้วอะ ก็งามผิดอีกแล้ว เปื่อนได้ตลอด สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ขุดมา ของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะครับก็ขุดมาได้ เอ่อเกินครึ่งแล้วนะครับผมของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขุดอยู่โดมเดียวนะครับผมก็ขุดเสร็จนี่ก็ กลับบ้านนะครับผมขุดเสร็จตรงนี้ก็กลับบ้าน นะครับพอใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อบ่ายสามห้าสิบหกนาทีนะครับผมบ่ายสามห้าสิบหกนาทีก็ ขุดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เขาจะขุดก่อแบบนะครับ <laughs> ไม่ใช่ก่อแบบนะครับ เออคันตา ตอนนี้ฝั่งนี้นะครับผมเขาก็ ก่อแบบขึ้นแล้วนะครับผมเตรียมเทปูน นะครับเตรียมเทปูนเรียบร้อยนะครับผม แต่ยังไม่ได้เทนะครับผมแค่ก่อแบบไว้เฉยนะครับ แค่ก่อแบบไว้เฉย ส่วนเราก็ขุด เอ่อ วางแบบนะครับผม มาจนถึงด้านหน้านะครับ อ่าด้านหน้าก็ ไม่เยอะนะครับผมด้านหน้าก็ขุดไม่เยอะนะครับ ขุดแค่นี้เดียวนะครับผม ขุดด้านหน้าเสร็จนะครับขุดด้านหน้าตรงนี้เสร็จก็ อาจจะได้มาขุดหลุม footing ตรงข้างหน้านี้ต่อนะครับผม เขาบอกว่ามันเป็นโรงอาหารนะครับอาจจะได้ขุด footing ตรงนี้ต่อนะครับ พอยังไงก็รอดูกันนะครับผมนะ รอดูกัน แต่ละหน้าแต่ละโดมนะครับผมก็จะมีผู้รับเหมานะครับ คนละคนนะครับผม นะครับรับเหมาแตกต่างกันนะครับผม ไม่ใช่แตกต่างกันเลยนะครับ รับเหมาโดมละคนนะครับผมผู้รับเหมา โดมละคนนะครับก็จะมีอยู่สี่โดมนะครับ ก็คนละเจ้ากันนะครับแต่ละโดมก็คนละเจ้ากันไม่ใช่เจ้าเดียวกันนะครับ
แต่มันมีมีราคาบ่ มันมีราคามี โอ้ แต่สิกูมันต้องทุบเนาะ ว่ายังเยอะนี่รถเขานี่ก็ได้นี่ เอาตัวนี้ครับ ว่าละครับ
เอาเลย เอาเลย
แต่ต้องทุบกูว่า ถ้าฝนตกเละขึ้นไม่ได้นะรถดินรถดินนะ อย่างมันดูแล้วมันด้านล่างเดี๋ยวใช้แมคโครจบ เราค่อยดูตามหน้า มันเฮ็ดตามแบบเตี้ยเนาะโคตรเนี่ยเนี่ยเอาทฤษฎีนะ ก็ห้าก่อนก่อน เรื่องจริงมันคนเทรีเทขี้เลยมันเทรีนะที่แตกเนี่ย มันมันเฮ็ดคอนโดเว้ย แค่เสียออกไปหานะครับ
ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับไปรอดูขุด footing นะครับ ที่ด้านหน้านะครับผมทำเป็นโรงอาหารนะครับไว้รอดูกัน